เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชามนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่ไอซ์และก็ไอกิจไว้ทุกคนนะ
ครับผม
ครับผม
เกต
แล้ว
พี่ไอซ์ในวันนี้นะรู้ไหมเราจะมาทำอะไร
ภาษาอะไรวะ
มันไม่ใช่ภาษาอะไรหรอกนะในวันนี้นะครับเราจะมา เอานะทุกท่านอยู่ในสายการบินสายการบินนี้มีชื่อว่าสายการบินน่ารักคุกคิอโนเนะรักคุณเท่าฟ้ารักเยอรมันเท่าพ่อไปสำหรับวันนี้นะครับผมเลยจะพาทุกคนนะครับมาทำการเครื่องบินกันนะครับวันนี้พวกคุณอยากจะไปที่ไหนกันคุณซื้อตั๋วไปไหนมาครับคุณไอซ์
โอ้ย ผมอยากไปซิมบับเวครับ
อ๋อคุณกิตคุณจะไปที่ไหนครับ
ฝรั่งเศสอ่ะ
ไปฝรั่งเศส
เฮ้ยฝรั่งเศสวะ
มาเลยเอาล่ะก่อนอื่นนะครับผมเราเป็นที่ต้อง
ครับ เออ
เอาอุปกรณ์นี่ก่อนนะฮะเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับไปทำความสะอาดเครื่องบินก่อนนะฮะเนื่องจากว่าเครื่องบินมันทุเรศไปนะฮะเราเลยต้องทำความสะอาดเครื่องบินนะครับผม
เดี๋ยว แล้วจะ ไงอะ
ก็กดเนี่ยเห็นไหมเห็นที่ตกใจปะตกใจข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาไอ้ที่ตกใจเนี่ยแล้วก็
แล้วจะ ที่ขวาเหรอ
ไปคลิกขวาใส่มันที่เป็นไม้ม็อบอะคลิกขวาใส่มันครับคลิกขวาใส่เครื่องบินครับโอเคต่อไปเอานี่ใส่ครับผมเรียบร้อยมาขึ้นเครื่องบินมาขึ้นกับผมได้ไหมพี่ไอ้ขึ้นมา
ขวา ไปด้วยไปด้วย
วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาทำการ
ไป อ่ะกดชิป
ลงก่อนเอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพวกคุณไปทดลองสายการบินเยอรมันแอร์เอเชียนะฮะ
เอ้ย
ว้าว
เดี๋ยวแอร์เอเชียแต่บินไปยุโรปเหรอ
กู
เอ๊
ว่ะเฮ้ยกูผิดไปเอาไปแต่ก็บินแล้ววะวันนี้เราอยู่ในสายการบินเยอรมันแอร์ไลน์นะฮะเราทำการพาทุกคนบินไปเยอรมันกันนะครับส่วนวิธีการบินของเรานะครับผมไม่มั่นใจว่าบินยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบินยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันก็บินได้เองแหละ
แปลกๆอะ spacebar ดูดิ spacebar แบบวิ่ง
spacebar ก็ space ไม่ spacebar ตก spacebar ตก
ต้องกดวิ่งไปเรื่อยๆป่ะแบบขับตรงไปเรื่อยๆป่ะ
ชิปได้ป่ะ ขับไปเรื่อยแล้วมันจะลอยแล้วมันจะลอยหรือ
ไม่รู้อะ
ไม่จะลอยเองป่ะเพราะมันมีรันเวย์ให้นี่
เปล่า เออใช่มันจะลอย
อันนี้เหมือน landing แล้วอะลงก่อนดิกูรู้สึกเหมือน landing แล้วเอาไปนะ
เดี๋ยว
Tap sneak to leave small plane เอาละครับ
ลงไป
วันนี้นะครับสายการบินของสายการบินไน
มัน
มันจะขึ้น
มอนนะ
ขายได้
ไหมเนี่ยมันจะขึ้นไหมเนี่ย
เราทำการบินกันไปนะฮะทุกคน
เครื่องบินแม่งแรงจริง
โอ้เครื่องบินโอ้ my god มึงดูเครื่องบินดิเครื่องบินเฮียน่ะเครื่องบินโง่
บินอ้าว
เอ้า ไอ้กินบินไม่ได้กินบินไม่ได้กินบินไปบินไปกินบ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 ินกินบินบินสูงสูง
อ้าว ขึ้นขึ้น
บินสูงสูง
ขึ้น
บิน
ไป
พี่ไอ้บินสูงสูงพี่ไอ้บินสูงสูงพี่บินสูงสูง
เออ อ่ะ
อ้าวพี่ขับเลยละ
ไอ้กิ่มบินขึ้นได้ไงวะ
ไม่รู้
What the fuck
เดี๋ยวนะเอ้ยพี่ไอ้ผมกับพี่ลองลงก่อนเดี๋ยวพี่ลองลงก่อน
นะ เฮ้ยลองลงวะ
อ่ะพี่มอนอ่ะพี่มอนครับผมว่ามันน่าจะคนเดียวหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงเมื่อกี้มึงยังขึ้นเลยกูอยู่กับมึงอ่ะ
เกี่ยว เฮ้ยพี่มันบินไปแล้ว เอ้ยยันมาเพื่อนทุกคนมันดึงผม
ลงยัง แล้ว กูลงยังไงกูลงไม่ได้
กู เอาคิวออกเอาคิวออก
ฮะเอากูโดด
กด
ปาตัวคิวปาตัวคิว
แม่งเลย
ไอ้เกดลงมาเกด
ไอ้กิจทิ้งของ
เกดเอาลังลงไม่ได้แล้วเกด
กิจลงมา
มันลงยังไงอ่ะมันต้องกดมันต้องมีต้อง
กิจ
เกด
เฮ้ยมันขึ้น
ลงมา
กด
เรื่อยๆเดี๋ยว
R เกดกด R กด
มันขึ้นเรื่อย
R กด
มึงอยากกดคิวไอ้กิจลงมา
R กด R กด R เกดกด R เกดเกด
ๆกดอาพี่กดแล้ว
กิจ
ไอ้
กดแล้วพี่
เหี้ยสายการบินน่ากูไอ้เหี้ย
ยี่แม่งอะไรของแม่งวะ
สายการบินขยะ
เฮ้ยบาเลยไหมได้ไหมมากระโดดดิ
ไอ้เกดกด spacebar เลยเกด spacebar เลยเกดกด spacebar
มึงก็โดดลงมาเลยไอ้เครื่องบินมันหล่นลงมา
เชื่อกูเกด กดมาเกดกดมาร่มชูชีพอ่ะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคชีวิตมึงไม่สำคัญต้องเครื่องบินหรอกเครื่องบินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้พี่เขาขับเองดีกว่าว่าสละหนึ่งเมื่อได้อีกหลายคนนะกิจนะเฮ้ยเราต้องอ่าน
ไหนอะ
ดีมาก
คู่มือก่อนคู่มือบอกว่าเอา baggage แล้วก็ belt ก่อนอื่นคุณต้องการสัมภาระก่อนเสร็จแล้วเมื่อคุณเติมทุกอย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็เตรียมบินก็ได้ละไอ้พวกโง่มันกูไม่สอนวิธีบินมึงหรอกนะไป
เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้อะไรกิจอะ
เกตอะ
เกต
หาไม่เจอ
เกต
คิงเนอร์แอร์ไลน์มาแล้ว
กลาง
มาโอเคครับวิธีการบินนะครับคือกดเลยนะกด
ขึ้นไป
Q ใช่ไหม
กด Q มันเหมือนมันเก็บเบาะมันเหมือนมันเก็บล้ออ่ะมันกด
อ๋อ เออ
Q อ่ะมันจะลอยขึ้นไปเองอ่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่
ทำไมมอนไม่บินอ่ะทำไม กูกับกิจแม่งบินวะ
พี่ถ้างั้นเราลองลงกันดิพี่ให้มันลองขับคนเดียว
มาทุกคนในส่วนของขับเครื่องบินเป็นแล้วนะตอนนี้ขึ้นมากันได้ละขึ้นมากันได้ละไปสายการบินม่อนรักคุณดาวฟ้าแต่ถ้าเกิดตายก็ไม่ถ้าเกิดตายโทษกูแล้วกันนะไป
ครับผม ไป โอเคไปเฮ้ยบินได้แล้วว่ะ
โอเคครับ นี่ดู
ไปบินบินบินโฉบบินโฉบแล้วเราโอ้โหบินต่ำเกิน่
นี ดูครับดูครับสายการบินม่อนนะครับผมตอนนี้นะฮะทางสายการบินของเรานะครับ
หงุดหงิดพระคุมชิบหายเลย
โอ้ยไป
เฮ้
บินต่ำเอ้ยอย่าทุกคนอย่าต่อยนะกูต่อยได้คนเดียวนะขอร้องคนหนึ่งจะต่อยนะครับคนหนึ่งจะต่อยนะครับห้ามกดต่อยนะฮะสายการบินเราจะพาทุกคนมุ่งหน้าสู่แผนที่ที่อันตรายนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องหาเครื่องบินลำอื่นเฮลิคอปเตอร์
ย โอเค เฮ้ยนี่เฮลิคอปเตอร์ลงมาลงมา
ลงดิลง
<laughs> ลงยังไง
อยู่นี่เป็นไงบอกแล้วสายการบินม่อน
ปล่อยละขึ้นเลย
เจ็บทุกคนอ้าว
ขึ้นมาเอาขึ้นได้สองคนลาก่อนพี่
โอเคโชคดีกูออกไม่ได้เว้ย
<laughs> ก่อน
ไปกิจไป
ไป
โอ้โห
พี่ไอ้ใช้ต่อยนะสวิตช์เห็นสวิตช์ป่ะสวิตช์ถ้าเกิดปรับไปบนสุดก็คือลงสวิตช์ปรับกลางก็คือกลางสวิตช์ปรับล่างสุดก็จะเป็นบินขึ้นนะ
อ๋อโอเคโอเคกูคลิกเอาใช่ไหม
พี่ไอ้ตามมาพี่ไอ้ตามมามีของ
โอเคครับ
อยู่ไหนวะ
ด้วยมีของ
ในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทำการทัวร์การบินกันนะฮะตอนนี้เราเจอเกาะที่ฮาวายนะครับผมเราจะไปที่ฮาวายกันกิจน้องกิจครับพร้อมปล่อยตัวเองครับน้องกิจ
ได้เลย พร้อมเลยพี่
อยู่ไหนวะ
นี่เห็นปะเราอยู่ที่ฮาวายแล้วกิจการสำรวจฮาวายแท้จริงเหรอนะผมบอกเลยว่าฮาวายเป็นจุดหนึ่งที่ทำบอกว่า sky landing ได้น่าเล่นที่สุดเท่าที่มันเคยมีมานะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผม
ว้าว กูมาถูกปะวะเนี่ย
เหมือนแบบใบพัดมันกำลังจะแบบช้าลงเนี่ย
ไม่กิจ
มันกำลังจะตกอาหาร
แล้วก่อนกิจ sky landing ลงมาแล้วนี่พี่ไอถึงฮาวายแล้วอ่ะเป็นไงพี่มาถึงฮาวายสักที
อ่ะสวัสดีม่อนลงมาแล้ว
นี่รู้สึกว่าฮาวายมันเครื่องบินลำใหม่ด้วยว่ะทุกคนนี่ครับเอา cleaning item ไปล้างมาก่อน
มันนั่งได้กี่คนนะดูให้หน่อยดิ
นั่งได้สองคน
นั่งนั่ง
สอง
เอาชิบหายแล้วโอเคกูอยู่บนเนี้ยเลย
พี่อยู่ข้างบนไปพี่อยู่ข้างบนไปเดี๋ยวผมจัดการเองไอ้กิจไปอยู่เครื่องบินไอ้เฮลิคอปเตอร์ดิ
เติมอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้ว่ากิจลาก่อนกิจ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
โอ้โหที่อยู่กลางน้ำนี่
โชคดีกิจ
ไปพี่ไอ้เราลองหาเกาะอื่นไหมเดี๋ยวมันก็เรียน
มันบินยังไงวะพี่
ไปก่อนไหนดี
รู้เองอะกิจใช้การต่อยเอามึงเดี๋ยวมันก็เรียนรู้เองนะ
ก่อนไหนดี
ไปตอนนี้นะครับเราทำการบินเพื่อไปสำรวจเกาะแต่ละเกาะนะครับเกาะที่เราจะไปตันต่อไปเป็นเกาะไหนดีวะพี่ไปอันจริงนี่มันเครื่องบินน้ำไม่ใช่เหรอวะมันไม่น่าจะเป็นเครื่องบินบินไกลเกาะไหนอะ
มัน ใช่เออแต่ก็บินได้ไงเราก็บินได้ไง
มันก็บินได้มันก็บินได้ใช่ครับ
มันไม่เห็นมีเกาะเลย
เขาบอกว่ายิ่งเราสำรวจเกาะเยอะนะครับเราก็จะมีโอกาสเจอเครื่องบินลำใหม่ๆมากขึ้นนะครับน้องๆเนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยเราก็ต่อไปนะครับผมเราสามารถที่จะอัปเกรดเครื่องบินได้นะครับผมใน
ได้เลย
Red Chest นะครับใน
อัปเกรด
Check In Airport
ไอ้เคขับบนน้ำว่ะ
อะไรวันนี้
นี่เกาะใหม่เกาะใหม่พี่ไฟพี่ไอ
เกาะอะไรวะเนี่ยเกาะฟาร์มเหรอ
ไม่รู้ ลองดูก่อน
ไหนเครื่องบินวะไม่เห็นมีลานเลยมันต้องมีลานบินให้มันมีเครื่องบินอะ
ไม่มันมีตกใจมันต้องมีเครื่องบินดิเห็นไหมนี่เครื่องบินแอบอยู่เครื่องบินแอบอยู่
อ๋อนั่นไง นั่งได้กี่คนอะ
นั่นได้สองหรือสามเนี่ยไอ้เครื่องบินแบบสมัยโบราณเลยพี่แบบสองพี่น้องตระกูลไหลอ่ะอยากเปล่านี่ไง
ไอ้ขี้
เราก็ยังดีกลัวเกาะ
มันมีตารางบินที่อยู่เนี่ยนี่คือตอนนี้เราไปที่หาดมาแล้วเราไป
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนแรกเราอยู่ main airport ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มโอเค
ไม่ต้องทำอะไรเอาความสะอาด
เอาให้สะอาดก่อนอันดับแรกนะครับวันนี้เราทำการ
โอเคได้
unlock เครื่องบินในอันนี้นะฮะแล้วก็มีสัมภาระไงป้าพี่ขึ้นมาป่ะ
ด้านไหน อุ้ยท่าเสียงโคตรเท่
เฮ้ยเราโอ้ยแต่เครื่องบินลำนี้ดูบินไวอยู่นะมันแบบเครื่องบินเร็วอ่ะนะ
ไปทางไหนมันต้องไปทางขวาทางซ้ายปะหรือว่าไง
มันต้องไป มันจะอยู่ในระหว่างเกาะในแม่น้ำนี้นะครับทั้งหมดเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นเราควรจะบินไปทางนี้ไหมไม่รู้ว่าจากที่ผมคิดก็คือว่าเราไปทางนี้เว้ย
มันจะเจอหรือเปล่าเนี่ย
นี่ทะเลทรายนี่ทะเลทรายทะเลทราย
เฮ้ยผมเจอ ยังไม่เห็นอะไรเลย
ให้จำไม่ผิดตรงนี่ไงนี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นเห็นไหมบอกแล้วว่าเจอ
แล้ว เยี่ยม อย่าลืม TP
เป็นเกาะทะเลทราย
อย่าลืม TP น้องกิจด้วยนะ
น้องกิตนะครับช่างหัวมันครับเดี๋ยวมันก็มาเองเฮ้ยอันนี้ดูเท่อันนี้ดูเท่
เฮ้ยเครื่องบินทหารเครื่องบินทหารเครื่องบินทหาร
ใช่เหรอเขามีทหารเหรอคือนี่คิดเอาดิเอาดิ
ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ยต้องได้แล้วกูเจอน้ำมัน
เอ้ยมาพี่ตบน้ำมันมาพี่ตบน้ำมันมาเดี๋ยวพี่ต้องใส่อันสุดท้ายผมตบไอ้นี่ก่อนอ่ะพี่ใส่ cleaning kit อีกอันหนึ่งดิ
ไม่มี
ไม่มี cleaning kit อีกอันเหรอมันอยู่ไหนวะ
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ตรงทะเลทรายนะครับผมเอาน้ำมันใส่น้ำมันใส่
Desert ที่เหลือเป็น jungle
ใช่ครับเราสามารถที่จะถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะมาอัปเกรดเครื่องบินได้ด้วยแต่ไม่รู้อัปเกรดตรงไหน
ใส่แล้ว ไอ้มอนขับเลยโอ้ยมันนั่งได้สี่คนอ่ะมอน
ใช่เหรอ
เออ
ไหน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 
ไอ้กิ๊ดอ้าวไปแล้วไอ้กิ๊ด
เฮ้ยพี่ไอ้ขึ้นมาพี่ไอ้ขึ้นมา
โดเครื่องบิน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาเจอเกาะนี้ได้ไงก็ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคันนี้มันไวคันนี้มันไวเราไปฝั่งนี้นะครับน่าจะถึงอันนั้นน่าจะเป็นอะไรอะจังไม่ใช่
แน่นอน
jungle อันนี้น่าจะเป็นอันแรกนะครับเป็นจุดแรก
อันแรกอันแรกอันแรก
เออจุดแรก
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะพี่ไปยังพี่
ตรงไปเลยอะนะลองตรงไปดิ
ไม่รู้อะ
jungle อ่ะ
jungle อยู่ไหนอะ
ทางขวา
ขวาวะ
ใช่เหรอแน่ใจ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ขวาผมเปิดเลยแล้วฉันต้อง32
อันนี้ฮาวายไม่ใช่เหรอ jungle เหรอ
อันนี้ฮาวายอันนี้ฮาวายเห็นทางซ้ายว่ามีบังกะโลอยู่อะ
เออเราดู map ก่อนไหม
จอดตรงไหนก็ได้ โอ้
จออย่างที่
เสียงจอดเอ๊ะ
เขียนเสียงจอดแบบเอ๊ะเท่เท่เท่โอเค map อยู่ไหนอะนี่
ไปละ
map นี่ map นี่
อยู่นี่
map นี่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 ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่อะไรวะ beach jungle jungle รู้สึกว่าเราเป็นนี้ต้องไปทางลงนะครับผมเราถึงจะเจอ jungle นะฮะ
นู่นปะ
เราอยู่ส่วนไหนของเกาะยังไม่รู้เลยนะ
นู่นปะ
มามามาขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นไง jungle เจอละนี่นี่อยู่นู่นอยู่นู่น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 
ไม่เห็นอะไรเลย
เขาบอกว่า jungle เนี่ยจะเป็นที่ที่มีเครื่องบินที่ดีมากๆนะครับผมเป็นเหมือนเครื่องบินทหารอีกอันหนึ่งนะฮะจากที่เราไปอ่าน
เฮ้ย
map มาแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเครื่องบินว่ะ
อุ้ยโอเคลงมาละ
ว่า
นั่งได้สองคน
อันนี้ดูยิ่งใหญ่กว่านะ
เออว่ะผมว่า desert น่าจะดีสุดแล้วในเครื่องบินอันอื่นดูแบบดูเฉยๆมากเลย
อืม
โอเคทุกคน
เนี่ย
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการนั่งโมเครื่องบินเราแล้วนะฮะเครื่องบินมาเนี่ยลูกพ่อโอเคใส่นี่แล้วก็ใส่น้ำมัน
ลงก็ลงนี้ นี่ ไป
ไปเลยเครื่องบินใหม่ไปพี่ต่อไปเรากลับไปสู่นั่นนะกลับไปจุดเริ่มต้นนะ
ทางไหนวะ
ตรงไปเลยพี่ตรงไปเลย
เออทางไหนวะ ตรงเลยตรงเลยจุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็แค่ต้องขับไปตรงกลาง
เนี่ยพี่ข้างหน้าพี่เออนั่นแหละ
เครื่องบินไม่ได้ไกลนะเพียงแค่ลานจอดเล็กๆรู้สึกว่าเราต้องหา red box ให้เจอนะครับสิ่งที่เราต้องหาคือ red box นะครับผมเขาบอกว่าเราสามารถอัปเกรดเครื่องบินได้นะครับผมเครื่องบินเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้จากเขาบอกว่าเราสามารถอัปเกรดได้จาก
เออ
red chest นะครับหรือว่ากล่องสีแดงนะครับผม
เออ
ในที่ main airport นะครับก็คือ airport หลักเนี่ยมันจะมีกล่องสีแดงในการอัปเกรดเครื่องบินให้เราอยู่ด้วยนี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
อืม
เดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยว
โอเคผมเจอที่อัปเกรดเครื่องบินแล้ววันนี้จะลองอัปเกรดเครื่องบินกันนะครับผมเครื่องบินผมก็จะเป็นเครื่องบินลำนี้แล้วกันนะมาพี่ผมอยู่ตรงที่จอดรถ
ไหนไหน จอดรถ
นี่ดูดูเปลี่ยน pattern ได้ดูดูดู
เปลี่ยนสีเหรอ
มันต้องเปลี่ยนสีนี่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 ลงมาดิพี่เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้
กำลังลง อุ้ยม่วงว่ะเฮ้ย
สีอะไรดีสีอะไรดีสีอะไรดีนี่อ่ะโอ้โหสีทหารมี
เฮ้ย เท่
pattern ด้วย pattern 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 นี่
เท่ เฮ้ย
โอ้โหสามารถคือเราสามารถ modify ได้ตามใจเลยเว้ยทุกคนเค
มีแบบ
เหมือนทหารเลยว่ะ
มีแบบล้อทองปะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อยากได้ล้อทองอ่ะ
โอเคอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั้นกลิ่นนิยม
<chuckles> เฮ้ยเอ้ารถขับได้ด้วยเหรอ
โอเคครับ ขับรถได้คือแบบนี้ก็แบบมีรถมีอะไรให้ขับเต็ม
ได้
แบบมันดีว่ะ
ที่เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้เราเลยมาจำลองวิธีการขับเครื่องบินใน Minecraft นะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆรู้สึกไงบ้างครับเวลาขับเครื่องบินใน
ครับผม
Minecraft ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบายทุกคนลากันสำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ IG 12 tim 19นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage 12 TimeWeCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตาม2อันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ